ก็สวีดัสสวัสดีนะครับทุกคน วันนี้เราอยู่ในช่องหาเงิน TrueMoney Wallet นะครับ โอเคครับท่านผู้ชมเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมครับ โอเค งั้นเนี้ยแจกเงิน TrueMoney Wallet ด้วยกัน อี พี ที่แล้วผมพลาดเองนะครับ อี พี ที่แล้วผมน่าจะ ลืมเอา คิว อาร์ Code ตัวใหม่มาท่านผู้ชม ผมคิดว่า คิว อาร์ Code ตัวนั้นมันเป็นตัวเป็นตัวใหม่ของผมไง ผมก็เลยเอาลงไปเลย ผมผมลืมเลย ก็ไม่มีใครแย้งกับผมอะเนาะ มี มีไอ้น้อง ชื่ออะไรเดี๋ยว เออ ไม่บอกชื่อดีกว่า มันเขาแย้งมาอยู่เนาะว่า เออ ผม เอา คิว อาร์ Code เก่าให้เขา ผมก็เลยโอนเงินให้เขา ยี่สิบบาท แย้งได้นะครับ ทุกคนไม่แย้งเองครับ ผมลืมครับ ถ้าทุกคนแย้งนี่ผมจะให้ไปเลย เพราะผมพลาดเองไง อี พี ที่แล้วผมแจกคน แจกเท่าไหร่นะ แจกหกบาทนะครับ มันจะตกคนละ เฮ้ย แจกหกร้อยบาท มันจะตกคนละหก หกบาทนะ เพราะผมแจกหนึ่งร้อยคนเนาะ พยายามกดไลค์กดแชร์ให้ผมนะครับ แล้วก็กดติดตาม ทำไมถึงกดติดตามครับ เวลาผมแจกคลิปไงท่านผู้ชม ท่านผู้ชมจะได้ เห็นคลิปนี้ก่อนใคร โอเคเข้าเรื่องเลยก็แล้วกัน ก็ไม่มีใครแย้งเองเนาะ มี มีน้องอยู่คนหนึ่งอ่ะ เขาแย้งมาไง ผมก็เลยให้ไปเลย เพราะผมพลาดยังไง ผมก็เลยให้ไปยี่สิบเลย ไม่รู้เขาไปทำอะไร ก็แล้วแต่เขาครับ พอดีผมน่าจะ มึนๆหน่อยครับ อี พี นั้นอ่ะ ผมก็เลย เอา คิว อาร์ Code เก่ามา โทษทีนะครับ โทษ ผมไม่ได้ตั้งใจจริงๆครับ อย่าลืมนะครับ ถ้าผมพลาดอะไรยังไงอ่ะ ท่านผู้ชมแย้งได้นะ ถ้าผมพลาดอ่ะ ผมแจกเยอะ ไม่ต้องกลัว ก็ว่าจะให้เขาห้าสิบบาทนั่นแหละ ก็ กันไว้เผื่อมีคนมาขออีกไง ผมก็เลย อืม มาขอโทษคลิปนี้ก็แล้วกัน โอเคท่านผู้ชม งั้นก็ไปทำซองกันเลยดีกว่า อี พี นี้แจกเท่าไหร่ดีอะ เท่าไหร่ดี เท่าไหร่ดี ห้าร้อย เหมือนเดิม ห้าร้อยนะครับ ผมจะแบ่งให้เท่าๆกันนะครับ พยายามกด ติดตามช่องผมไว้นะครับ เพราะผมจะแจกเรื่อยๆแหละ ท่านผู้ชมก็ เก็บสะสมไว้แล้วกันครับ มันสามารถซื้อของใน ของ True Money Wallet ได้ทุกอย่าง ไม่ใช่ไม่ว่าเติมเงินเติมเกม ซื้อของเซเว่น มันทำได้หมด ง่ายๆครับ โอเคท่านผู้ชม ผมทำเลยก็แล้วกัน อย่าลืมนะครับ ช่องนั้นนะผมจะลงคลิปก่อนใครนะครับ ช่องช่องหลักผมอะ สำหรับคนที่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง หักเงินหรือยังหักไปแล้ว พยายามกดติดตามผมไว้นะครับ มันสามารถทำอะไรได้หลายๆอย่างครับ เงิน True Money Wallet นะครับ คิว อาร์ Code อะ ถ้าเกิดว่าใครหาไม่เจอให้เร่ง speed คลิปเข้านะครับ เอาแบบไหนเนี่ย เอาแบบ คนที่ สอนวิธีรับเงินก็แล้วกัน ก็ ง่ายๆครับ ต้องมีไลน์นะครับ เอ้า เครื่องนี้ผมไม่มีไลน์เวนละ อันนี้มัน iPad Pro ผมมันผมไม่โหลดไลน์เลย เอาง่ายๆว่าถ้ามีไลน์ใช่ไหม ถ้ามันขึ้นสแกน คิว อาร์ Code อะ มันมันมันเหมือน add เพื่อนอะแต่มันไม่ได้มา add ผมนะ มันจะเด้งเข้าไปซอง True Money Wallet เลย มันจะยังไงดีนะ เข้าให้ดูเลยก็แล้วกัน เข้าของ YouTube นะครับ สมมติใช่ไหม ท่านผู้ชมมี คิว อาร์ Code ใช่ไหม ผมจะเอา คิว อาร์ Code ไว้ประมาณครึ่งคลิปเนี่ย ครึ่งครึ่งครึ่งกลางๆอะไรประมาณนี้นะ ให้เร่ง speed เป็นคูณสองไปเลย เอาง่ายๆเลยท่านผู้ชม แล้วแล้ว ถ้ามันไม่ชัดก็เร่งความละเอียดภาพนะ ผมทำ สูงสุดแค่ Full เอช ดี ครับ Capture Card ผมรับได้แค่นี้
Enemy vehicle is nearly done for.
Time for the mission. Get ready.
โอเคท่านผู้ชม สำหรับ คิว อาร์ Code นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมครับ ผมจะทำคลิปแบบแนวนี้มาเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชม โอ